สบายดียามเช้าเมือง Pak Xong วันนี้ก็วันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับเราก็ตื่นขึ้นมาในเมือง Pak Xong แล้วขับรถเข้าเมือง เพื่อที่จะไปดูตลาดเช้าไปกินอาหารเช้ากันนะครับ ก็นะฟ้าเรืองเรืองสวยมากเลยที่เมือง Pak Xong เนี่ยซึ่งมันเป็นเอ่ออยู่แขวง Champasak เนี่ยนะครับก็สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรซึ่งอากาศเย็นตลอดทั้งปีมันอยู่บนที่ราบสูงบริเวณเนี่ยก็เลยทำให้ที่เนี่ยอากาศเย็นแล้วก็ มีกาแฟเยอะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมีน้ำตกเยอะมากที่นี่ นะครับโอ้ฟ้าสวยมาก ในวิวนะครับก็ ครับสบายดีตอนเช้า ที่ตลาดอยู่ตรงไหนอะ
ตลาดไป
ฮะ
ลมอยู่หน่อยหนึ่ง
นี้อ่ะนี่ไปไกลห้องหมอเนี่ย มันมีทาง
เราอยู่วางนี้
ฟังหนึ่ง
แค่ ห้าร้อยเมตรนี่
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวพอแล้ว
อ๋อ
ทางลิ้นนะครับทางเพอ
มา
เพอ
ร้านเฝอเทโน้นมีร้านเฝอกินไหม
มีมี มีครับ
กินตรงไหนดี วันนี้พี่จะไปเที่ยวน้ำตกเลย
เยอะหลาย
ยังผู้ เออ เออเสียก็ตามมันตามไป
โอ้ กินอะไรดีหึ เสียนกินอะไรดี อันนี้อะไรเอ่ยเนื้อ เนื้อวัว อ่ะคุณเอาละ อ้าวเอาเนื้อวัวย่างแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่าง เอาย่างใหม่ได้ไหมย่างเพิ่มนะโอเค เอาย่างสุกๆหน่อยเอาฝั่งนี้มีอะไรอ่ะร้อนๆเนี่ยอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสักชามหนึ่งอ่ะนั่งตรงนี้อ่ะนั่งตรงนี้นะ เออ อ่ะคุณคุณคุณหยิบ ก็อาหารที่ค้าที่ขายก็คล้ายๆกันหมดเนาะ อันนี้ก็ย่างอะไรล่ะ โอ้ย ดูดีจัง ร้านนี้มีกาแฟป่ะครับ จะหากาแฟร้อนๆมีร้านมีขายตรงไหนวะ
เพิ่นว่าเราคือหันจุดนั้น
ยังไม่มา มันมีตลาดตรงไหนกัน อ๋อตลาดสด จะเดินไปตลาดสด เมื่อสักครู่นี้มันเป็นตลาดอาหาร มันยังเช้าไปหรือเปล่า โอ้
นี่นี่ ปลาเค็งไง
อะไรนะเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
รถจักร
อ๋อฝากรถจักรอ๋อฝากรถจักรรถจักรนี่คือมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ โอเค
ไอ้นี่ก็บอกยาวๆนี่อะไรเนี่ย เขา
บ้าง
อ๋อ
ปลาเตา ปลาเตา
ข้าวหลามข้าวหลามยักษ์
ปลาเตา ปลาอย่างนี้นะแต่มันเป็นตัวแห้งแห้ง
อ๋อ
ปลาร้าปลาร้าแห้ง
ปลาร้าแห้งเหรอ
ตำตำป่นแห้งป่นเหนียวเลย
โอ้เอาเอาเอาปลาร้าใส่ไปในนี้แล้วก็ย่าง
เสื้อปลาไม่จะมี
อืม
ปลามันจะจะได้
ปลาหมอโอ้โหปลาหมอทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ปลาหมอยักษ์เหรอ โอ้ ใหญ่ขนาด
นาสิลาเอ้ย
อืม เดี๋ยวมาเดินตลาดสดหน่อยโอ้โหปลาเยอะเลยนี่ปลาดุก นี่ผมสงสัยปลาดุกนะเขาใส่ไม่เขาใช้ไอ้มะนาวใส่ลงไปทำไมอ่ะ
ทำไมมันตายใช่ไหม
<laughs> ต้องถามคนใส่แล้วล่ะ เมื่อใส่มะนาวลงไปแล้วจะทำให้ปลาดุกเคลื่อนไหวช้าจะทำให้ปลาดุกไม่มีแผล กบนี่ทำไมมันไม่ต้องมัดเลยทำไมมันนอนกันอยู่แล้วมันไม่โดดออกอะ
<laughs> มันหนาว
ฮะ
มันหนาวนอน
ทำไมมันไม่ไม่กระโดดออก
เขาหักขาเนี่ยหักโดดไม่ได้เขาหักขาเนี่ย
ฮะ โห
เขาหักขาไปแล้ว
เนี่ยเขาใส่ไว้ โดยที่มันไม่กระโดดออกไปไหนเลยก็เลยสงสัยเว้ย ปลาช่อนออกมาแล้ว ก็เลยสงสัยว่าทำไมมันไม่กระโดดออก อ่ะเสียนช่วยหยิบขึ้นมาตัวหนึ่ง
ตื่นฝรั่งบ่
อ่ะ เออ
เขาหักขาไปแล้ว
คือ ที่ ที่มันที่มันไม่โดดหนีเนี่ยนะเพราะว่าเขาหักขามันแล้ว
ขาแล้ว
โอ้ หมดสิทธิ์หนี อ๋อ
มีอยู่ตัวบ่ได้หักขา
อ๋อมีมีแบบไม่ได้หักขาเหรอ อ๋ออยู่ในนั้น
นี่นี่ตัวบ่ได้หักขา
อ๋อไม่ได้หักขา อืม โอ้ที่นี่ตลาดปลาเยอะเนาะ อืม นะเป็ด
ตัวเป็ดตัวไก่ขายขายเลย
นี่ซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปกินกันเนี่ย
กินกัน
เราซื้อไปกินนะ
เอาซื้อผัดได้นี่ ไก่บ้านเขานี่
ไก่บ้าน ก็อันนี้ไก่พันธุ์ ก็ขายกันเป็นตัวตัวเลย
ปลา
อันนี้ปลา ปลาอะไรครับ ปลาหนกปลานิล อืม เดินไปดู ตลาดเนื้อเออ
เต้มึงกดงานหน่อย
อ๋ออันนี้ตลาดเนื้อวัว เนื้อสดสด
พลาดเด้อนี่มึงติดเมดว่าสันซะ
นะร้านกาแฟอยู่ทางไหน โอ้
เอาลงไปเรื่อย
รู้จักกัน โอ้
พี่น้อง
อ๋อ
ที่อยู่ที่บ้านนู่นมันเขามาอยู่
อ๋อญาติพี่น้องกัน ปะขึ้นไปกินข้าวได้ละดู เช้านี้ผมอยู่ที่เมือง Pak Xong แล้วก็กำลังจะเดินทางไปชมความงามของน้ำตก ใหญ่ๆของเมือง Pak Xong ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่จะเริ่มต้นที่น้ำตก น้ำตกอะไรก่อนนะเซียน
ตัดตัดฟาร์ม
ตาดฟาน แล้วก็
ตัดยาง
ตาดเยื้องแล้ว ก็ ตาดอะไรตรงนู้น <laughs> เซียนก็บอกว่า มาเที่ยวด้วยนะมาด้วยกัน <laughs> เออสรุปคือไม่ได้เราเราต่างคนใช้ Google นำทางกันนะครับ ที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีที่นี่ก็จะมีกาแฟปลูกเยอะมากนะครับประชาชนที่อยู่ที่นี่ก็ ชินกับอากาศหนาวเย็นเขาบอกว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยบางทีนะสี่องศาสององศาก็เคยมีนะแล้วก็อันนี้ก็ สภาพ ถนนบ้านเรือนนะครับ